สวัสดีค่ะ เราพาข้ามมาเกาะเกร็ด พามาเที่ยว วัด ปรมัย ยิกาวาสนะคะอันนี้ก็จะเป็นเจดีย์ที่เอียง เขาให้ถอดรองเท้านะคะ ถ้าคุณไปไหว้ เอาไว้ก็ไหว้ใน พระเจดีย์มุตตาวัดปรมัยยิกาวาสนี่ค่ะ จะเป็นน้ำตกตรงนี้
ถามแล้วว่าให้เดินไหม
แล้วก็จะเป็นเจดีย์เอียง คล้องคล้อง เราพาชม บรรยากาศ ภายในวัด แล้วเขาก็จะมีตลาดนัดด้วยนะ ร่มรื่นร่มรื่น แล้วก็จะมีที่นั่งเล่นน้องไรบาร์น้องรัฐต้องมานั่งเล่นตรงนี้แล้วมานั่งกินกาแฟนั่งอะไรตรงนี้ ศาลา อันนี้เขาก็จะมีให้คนถ่ายรูป น้องรัฐก็เคยมาถ่าย อยู่ไหนนี่ค่ะ แล้วพาชม บริเวณ วัดปรมัยยิกาวา เด็กดี แล้วตรงนี้ก็จะมีตลาดนัดเลย จะมีตลาดนัด วัดร่มรื่นร่มรื่น ภายในวัดปรมัยยิกาวาส เนี่ยตรงนี้เขาก็จะมีที่ให้นั่ง ร่มรื่นร่มรื่น น้องรัฐมาชอบก็นั่งเลย ตรงนี้เป็นตลาดนัดนะคะ ตลาดนัด มี ผลิตภัณฑ์พื้นบ้านชาวตำบลเกาะเกร็ด นี่ก็จะเป็นศาลา ศาลานั่งเล่นอยู่ริมน้ำ ค่ะ เป็นบรรยากาศดีค่ะ ดี วันนี้เราพามาชม วัดปรมัยยิกาวาส แล้วเราก็มาเที่ยวบริเวณข้างใน ร่มรื่นร่มรื่นค่ะ ก็จะเป็นตลาดนัด ทุกคนก็ นำของมาขายมันบ่ายแหละ ตลาดนัดก็เริ่มจะวาย แล้วทุกคนก็นั่งเล่น
และคือสิ่งที่
ชมบรรยากาศ
มันไม่มี
สองฝั่งคลอง
จากแม่คือสิ่งแรกที่คิดถึง
เรามานั่งเล่นชมบรรยากาศสองฝั่งคลอง ชมวิวแม่น้ำเจ้าพระยา
กำลังใจที่ดีที่สุดคือกำลังใจจากแม่ ความรักของแม่คือราคาที่ไม่มี
อันนี้ก็จะเป็นแม่น้ำเจ้าพระยา
แม่
ก็จะเป็น ท่าเรือ สองฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยา อันนี้ก็เป็นชิงช้าให้นั่งนะคะ นะคะ ตรงโน้นตรงข้ามนั่นก็เป็นเจดีย์ เจดีย์เอียง เจดีย์กลางน้ำ ก็จะเอียง เห็นไหมคะ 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 เราพามาชมเจดีย์เอียงกลางน้ำค่ะ ทุกคนเขาก็มาไหว้กัน น้องแล้วก็จะมาอีกฝั่งหนึ่งนะเนี่ย ปิ๊บนี่ไง นี่เดี๋ยวพาอีกฝั่ง สวยงามนี่น้องแล้วก็ นั่งเรือข้ามมาจากฝั่งโน้น นี่บรรยากาศ มันก็จะเป็นทางเดิน มีที่ นี่ฝากกดติดตามช่องกูดี้เบิร์ดด้วยนะคะนี่อันนี้ก็จะเป็นต้นโพ ต้นโพใหญ่ ลมรื่น ก็จะเป็นร้านกาแฟ นี่ก็เป็นจุดที่ให้นั่งเล่น รับลมชมวิวสบายๆที่วัด ปรมัยยิกาวาสเจดีย์กลางน้ำ ทุกคนเขาก็เดินมานั่ง มีเก้าอี้ให้นั่งเล่น ในบริเวณวัดนะคะ วัดวรมัย กาวา
คืนไป เป็นร้อย
นี่ก็จะเป็นภายในบริเวณวัด สวยงาม ร่มรื่นร่มรื่นยามเย็นๆ เราพามาเที่ยววัดปรมัยยิกาวาส ทุกคนก็มาไหว้พระ เสร็จแล้วก็มาเดินตลาด เดิน บริเวณรอบๆร่มรื่นร่มรื่น สวยงามสวยงาม นะคะ สวยงาม อันนี้ก็จะเป็นภายในบริเวณวัด
ขอเชิญนะคุณน้องทั้งสองร่วมทำบุญกันได้ นะครับ เชิญได้จ้า นะครับ เข้ามาสู่ กับกองการกุศล จากบุญของเราเอ้ย นะครับ เขียนชื่อของเราใส่ไว้ใน
อันนี้ก็เป็นศาลา ข้ามเรือ
นะเก้าสามแจกทานบารมีพรุ่งนี้ นะ ชื่อเสียงเรียงนามของท่านก็
เราก็นั่งเรือข้ามฟากแล้ว น่าจะฝั่ง แล้ว นี่ก็เป็นเจดีย์กลางน้ำ ก็นั่งเรือข้ามฟาก กับ